บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
I wish to give my love to what exists on this land. Please bless all those who held my hands, all the lives and angels fly.
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม เสน่ห์ของชุมชนในเสถียรธรรมสถานที่มีวิถีชีวิตท่ามกลางธรรมชาติที่แตกต่าง แต่ในความแตกต่างนั้น มีความงดงามที่ลงตัว และไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า เสน่ห์จากธรรมชาติเพียงแค่นี้ จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนให้เดินทางเข้าสู่กระแสอริยชนได้
My love, so the earth, the sky, the stream and trees may live in peace and harmony. Abide with me.
ด้วยเพราะวิถีชีวิตในชุมชนแห่งนี้ ให้งานสร้างคน คนสร้างงาน เพื่อเปิดโอกาสเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีงาม วันนี้ บ้านนี้มีอริยะ รายการดีๆที่จะพาคุณผู้ชมไปพบความสุขแท้ที่เกิดขึ้นจากภายในค่ะ
พี่
อะไร
กำลังโกรธใช่ไหม
เออ
ทีนี้เอาใหม่เราลองมารู้ทันอารมณ์จะเอความโกรธสิครับ
จ๊ะเอ
แล้ว bye bye ความโกรธเลยพี่
มาเดี๋ยวผมถอยเองครับมาเลยครับมาเลยครับ
ผมครับ
ครับไม่เป็นไรครับพี่
ช่วงบ้านนี้มีอริยะ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีจ้าสติมาหนูสบายดีนะจ๊ะ
สติมาสบายดีค่ะ คุณยายจ๋า สติมาเห็นแม่ชีพี่เลี้ยงเหน็ดเหนื่อยกับพุทธสาวิกาน้อย แต่ทุกคนก็ผ่านไปได้ด้วยดี เพราะมีทีมงานที่แข็งแรงใช่หรือไม่คะ
แน่นอนเลยลูกการทำงานเป็นทีมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด พระบรมศาสดาเนี่ยยกย่องการทำงานของสังฆะมาก พระองค์รับสั่งว่าสังฆะมีไว้เพื่อเชิญชวนให้เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะฉะนั้นการสร้างสังฆะและการเข้าถึง สังฆะโดยการเอาตัวเราเข้าถึงพระรัตนตรัยเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของการมีชีวิตของการเป็นนักบวชทีเดียวค่ะ เราเนี่ยเป็นหนึ่ง ในพระรัตนตรัยในฝ่ายของการเป็นสังฆะ คือหมู่ของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าจะให้คุณยายพูดเป็นภาพนะคะ แทบจะบอกว่าไม่มีลมหายใจไหนของเราเลย ที่จะไม่เข้าถึงพระรัตนตรัย ถ้าเราปฏิบัติตัวอย่างนี้ เราก็จะเป็นผู้นำ ให้กับ พุทธสาวิกาที่เพิ่งเข้ามาบวชได้ ไม่มีความเก่งที่จะสอนคน มีแต่ความสงบเย็นและเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ร่วมกัน เป็นทีมที่จะประคับประคอง แล้วก็สนับสนุน ชื่นชมยินดีในการเปลี่ยนแปลง ที่จะทำให้สังฆะของผู้หญิงอบอุ่นและเกื้อกูล ไม่มีใครเป็นคู่แข่งขันในสังฆะของเรา กิเลสเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องอยู่เหนือเขา เพราะฉะนั้นเราจึงมองว่า ทั้งหมดของความสำเร็จของการส่งเสริมให้คนบรรลุธรรมเนี่ย ต้องมีสังฆะที่แข็งแรง สังฆะจึงจำเป็นค่ะ
คุณยายจ๋าคำว่าความสงบหมายถึงต้องนั่งอยู่เฉยๆไม่พูดกับใคร ถึงจะเป็นความสงบอย่างนั้นเหรอคะ
คุณยายมองว่าความสงบเนี่ยมาจากความเข้าใจ ที่รู้ตื่นและเบิกบาน ความสงบไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไรแล้วสงบ แต่การมีสิ่งที่มากระทบ ไม่ว่าจะเป็นการกระทบทางช่องทางไหนของชีวิตของเรา แต่พอเรารู้ทันไหวใจตื่นเนี่ยนะคะ เราสงบจากการจมอยู่กับอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใด จังหวะนี้ค่ะ เราเบิกบานเพราะความทุกข์ตามมาไม่ถึง จะเห็นว่าเด็กๆในงานพุทธสาวิกาเนี่ยเขาก็คือเด็กที่ร่าเริง เบิกบาน แต่ในความเบิกบานเนี่ยเขารู้เท่าทันปัจจุบันขณะ รู้เท่าทันการกระทบ พอกระทบรู้ทันกระเทือน เขาก็ไม่กระแทกให้ใครเจ็บปวด
คุณยายจ๋าเด็กๆที่มามีนิสัยไม่เหมือนกันเลย คุณยายจ๋าทำอย่างไรให้เด็กๆมาอยู่รวมกันได้คะ
เราจะเห็นว่าผู้หญิงที่อยู่รวมกันหลายคนบอกว่าโอ้มันคงต้องทะเลาะกัน มันต้องริษยากัน แต่ที่นี่ไม่มีเลยค่ะ เรามีแต่ความชื่นชมยินดีในกันและกัน แล้วเราก็ไม่ชี้ถูกชี้ผิด ชี้ว่าใครทำได้หรือใครทำไม่ได้นะลูก แต่เราส่งเสริมให้คนทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆวัน คุณยายมองเรื่องนี้ด้วยความชื่นใจนะคะว่าเด็กๆของเราเนี่ยสามารถที่จะเดินอยู่บนหนทางของอริยมรรคและเข้าสู่ความเป็นอริยชน ได้ตั้งแต่อายุที่น้อยเท่าไหร่ก็ง่ายมากเท่านั้นค่ะ
คุณยายจ๋าเด็กๆสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ความสำเร็จนี้ คุณยายจ๋าจะชื่นชมใครล่ะคะ
ถ้าจะให้พูดชมก็ต้องบอกว่าแม่ชีพี่เลี้ยงใน รุ่นที่เราสร้างพุทธสาวิกาเนี่ยเข้มแข็งมากนะคะ ใช้สิ่งที่เขาไม่คุ้นเคย เพื่อวัดใจของเขาว่าธรรมะศักดิ์สิทธิ์จริงไหม ถ้าจะให้คุณยายชมคุณยายก็ต้องบอกว่าสังฆะของคุณยายเนี่ย มีคนที่อุทิศร่วมกันในการทำงานบวชพุทธสาวิกาครั้งนี้ แล้วต้องสรรเสริญแม่ชีพี่เลี้ยงทุกคน ไม่ว่าเขาจะมีความชำนาญหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่คุณยายเห็นคือแม่ชีพี่เลี้ยงพร้อมที่จะเป็นผู้รับใช้ แล้วเราพบว่าการที่เขาอดทนต่ออำนาจของกิเลสแล้วยังอุทิศชีวิตที่จะรับใช้พุทธสาวิกาเนี่ยทำให้คุณยายเห็นการเติบโตในหัวใจของเขา
การรับฟังด้วยหัวใจ เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่หรือเด็กสามารถเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ คุณผู้ชมเองก็เช่นกัน สามารถเรียนรู้คนรอบข้างไปกับพวกเราได้นะคะ
ที่บ้านป้าพาเนี่ยถูกไฟไหม้ โอ้ยเล็ก ๆ เสียใจสิร้องไห้จะตาย ได้เห็นคนสวยๆเดินเข้ามา ถ้าเราไม่อยากสวยเราก็ไม่ทุกข์ถ้าป้าพามีเงินไปศัลยกรรมป้าพาไม่ไปนะ อย่างความสวยเขาสวยเออนั่นเนี่ยเฉพาะเขาเขาสวยอยู่เลยแต่เมื่อก่อนนี้ยังไม่เห็นนะว่าไอ้ว่ามันสวยแล้วเดี๋ยวมันก็เน่า ตอนนั้นน่ะเป็นทุกข์แต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าทุกข์อ่ะมันมีให้เราเห็น ขอบคุณมากเลย ขอบคุณชีวิตที่มันยังเหลืออยู่
น้ำดื่มธรรมะสวัสดี ทุกข์มีไว้ให้เห็น ไม่มีไว้ให้เป็น
โอ๊ต โทรศัพท์รุ่นใหม่เหรอ อยากได้บ้างอะ
อยากได้มาก นี่ก็มากจ๊ะเอ๋กับความอยากแล้วรีบ bye bye ซะ
ช่วงรู้ตื่นเบิกบาน
I wish to give my love to what exists on this land. Please bless all those who held my hands, all the lives and angels fly.
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะคุณผู้ชมการที่บุคคลหลายๆคนเนี่ยมาอยู่รวมกันจำนวนเยอะๆก็จะพบว่ามีความแตกต่างเกิดขึ้นมากมายค่ะในการบวชพุทธสาวิกาน้อยก็เช่นเดียวกันนะคะการที่เด็กๆหลายๆคนเนี่ยมาอยู่รวมกันก็พบว่ามีความแตกต่างเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งก็ทำให้เกิดการเรียนรู้นะคะกับทั้งคณะแม่ชีพี่เลี้ยงเองแล้วก็กับทั้งตัวพุทธสาวิกาด้วยค่ะและวันนี้นะคะจุ๊มก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านแม่ชีพี่เลี้ยงสองท่านนะคะที่เป็นหนึ่งในคณะแม่ชีพี่เลี้ยงของพุทธสาวิกาน้อยค่ะ สวัสดีค่ะท่านแม่ชีพิสมัยท่านแม่ชีกิค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านแม่ชีพิสมัยคะไม่ทราบว่าช่วงที่เด็กๆได้เข้ามาบวชเนี่ยค่ะเป็นพุทธสาวิกาน้อยเนี่ยวิถีชีวิตของชุมชนนี่มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างอะคะ
คือเห็นพุทธสาวิกาน้อย ตั้งแต่เด็กเริ่มต้นเข้าสู่การเตรียมตัว คือเวลาที่เขาอยู่ในภาพนักบวชเนี่ยเขาก็จะปฏิบัติตัวอยู่ในนักบวชจริงๆตีสี่ก็เตรียมสถานที่ เวลาที่เรามีผู้ปฏิบัติธรรมเข้ามาปฏิบัติเยอะ ตีห้าสวดมนต์ค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มต้นด้วยการให้เด็กได้ทำกายบริหารโดยเราใช้โยคะเพื่อให้เด็กได้ฝึกอานาปานสติด้วย เพราะเด็กๆเขาจะมีพลังงานเยอะ
To what exists on this land. Please bless all those who held my hands.
ท่าบินเนี่ยในภาษาโยคะเขาจะเรียกว่าเป็นท่าสลาภอาสนะ แต่เราก็จะแปลคำง่ายๆที่ให้เด็กทำแล้วสนุกไปด้วยก็คือท่าซูเปอร์แมน
ในการที่เด็กๆแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีความแตกต่างไม่เหมือนกันเนี่ยไม่ทราบว่าท่านคณะแม่ชีพี่เลี้ยงเนี่ยมีวิธีการดูแลและก็จัดการยังไงบ้างคะ
วิธีการนะคะที่เราก็เรียนรู้กันมาก็คือเราจะไม่เอาผิดเอาถูกกับเด็ก เพราะนั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะฟังด้วยจิตที่ไม่ต้องไปมีอคติและเพ่งโทษ แทนที่จะให้เขาเนี่ยอยู่ในเรื่องเดิมๆที่เขาอยากจะให้เรารับรู้เนี่ยเราอาจจะชวนเขาไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องไปบอกเขาว่าต้องอย่างง้นอย่างนี้ แต่เราก็จะมีวิธีการว่าอาจจะพาเขาไปทำงาน เปลี่ยนอารมณ์กรรมฐาน
ในการที่เด็กๆแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีความแตกต่างไม่เหมือนกันเนี่ยไม่ทราบว่าท่านคณะแม่ชีพี่เลี้ยงเนี่ยมีวิธีการดูแลและก็จัดการยังไงบ้างคะ
คือเด็กที่บางทีต้องการความสนใจเป็นพิเศษ เราก็จะเข้าใจความเป็นเขา เราก็เข้าไปเหมือนกับอาจจะปลอบโยนมากเป็นพิเศษนิดนึง เด็กแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะไม่เหมือนกัน บางคน ต้องการความอ่อนโยนความปลอบโยน แต่ว่าบางคนถ้าเกิดเราเข้าไปมากเนี่ยก็เหมือนกับว่าตอบสนองการเรียกร้องความสนใจของเขา บางทีก็ไม่ได้ใช้ความอ่อนโยนเสมอไปอะค่ะ
จุ๊มจิ้มได้ทราบว่าหนึ่งในความประทับใจในการบวชในครั้งนี้นะคะก็มีการแสดงละครที่สนุกสนานจากพุทธสาวิกาน้อยด้วยไม่ทราบว่าท่านคณะแม่ชีพี่เลี้ยงเนี่ยทำยังไงคะถึงสามารถเอาธรรมะมาทำเป็นละครที่สนุกสนานได้อะค่ะ
คณะแม่ชีทุกคนพยายามเลือกคำสอน ตามพุทธวจนะ ออกมาเป็นละคร ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าเด็กเนี่ยแสดงละครแล้วต้องศึกษาคำสอนนั้นไปด้วย ในขณะที่ทำกิจกรรมเนี่ย แรกๆเขาก็เหมือนไม่มีปัญหาอะไรกัน แต่พอแสดงไปสักตอนสองตอนเด็กเริ่มทะเลาะกัน จริงๆการแบบว่าเหมือนกับความเห็นไม่ตรงกันของเด็กอย่างดูง่ายๆก็คือภายในกลุ่มของตัวของเราเองเวลาที่เขาทำกิจกรรมด้วยกันแล้วเขาแบบ เหมือนมีปัญหา เราก็ไม่ได้เข้าไปก็คือให้เขาผ่านมันไปด้วยตัวเองอะคือถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากจะแสดงละครเขาก็บอกว่าไม่เอาคนโน้นนะไม่เอาคนนี้นะ ถ้าเกิดว่าขาดไปคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ยคือก็จะไม่สามารถแสดงละครได้ในสุดเนี่ยคนที่แข็งหรือว่าการไม่เข้าใจกันเนี่ยก็จะต้องมาแบบปรับตัวเข้าหากันเองค่ะเพื่อให้แบบว่าการทำงานสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ
May live in peace and harmony. Abide with me in grace and joy.
แล้วก็พอ หลังๆเนี่ยค่ะก็คือเขาก็ต้องแสดงต่อไปใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็คือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยเด็กเขาสามารถผ่านช่วงเวลาตรงนั้นไปได้ด้วยตัวของเขาเองอะค่ะ รู้สึกภูมิใจกับเด็กตรงนี้ค่ะที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามากมายแต่เขาจัดการของเขาเอง ทำให้เห็นอุปนิสัยของเด็กเขาก็แสดงตัวตนออกมาอย่างชัดเจนมาก น่ารักดีค่ะทำให้เราคิดว่าเนี่ยเราคิดมากไปเองนะที่ว่าเราจะดูแลเด็กไม่ได้
เอ๊ะอย่างนั้นก็แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันใช่ไหมคะ
เด็กกับผู้ใหญ่จะต่างกัน เด็กจะผ่านตรงเนี้ยไอ้ตรงอุปสรรคในใจเล็กๆเนี่ยผ่านไปได้ง่ายมากกว่าผู้ใหญ่จริงๆเด็กอาจจะง่ายมาก เหมือนกับแบบจะทะเลาะเวลาทะเลาะก็แบบโวยวายมีปัญหาเหมือนกับ เอาแต่ใจตัวเองแต่จริงๆแล้ว มันเป็นอะไรแค่นิดเดียวเองอะค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเขามันผ่านมันไปได้อะอุปสรรคในชีวิตบางอย่างอะถ้าเกิดว่า มองจากเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กอะค่ะมันก็ สามารถผ่านไปได้ง่ายๆ
จุ้มจิ้มได้ทราบว่าน้องธรรมมาตาเนี่ยเป็นน้องที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เข้ามาบวชเป็นพุทธสาวิกา แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยกลัวที่เสถียรธรรมสถานนะคะ ดูเขาคุ้นเคยกับที่นี่จังเลยอะค่ะ
น้องธรรมมาตาเนี่ยเขาก็จะเป็นเด็กในโครงการจิตประภัสสร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้จักเขาตั้งแต่อยู่ในท้อง จนเขาคุณแม่คลอดน้องธรรมมาตาออกมาเนี่ยเราก็ เวลาที่คุณแม่พามาที่นี่เราก็จะทักทายเขาบ่อยๆ
To what exists on this land.
มาคุณยายขีดให้ก่อนเลยนะอ่ะธรรมมาตานี่รู้จักกันมาตั้งแต่ในท้องอ่ะธรรมมาตา พนมมือนะ เป็นฉบับกระเป๋าจิ๋วสุด อ่ะ เดี๋ยวยายเอาอีกสักก้อนหนึ่งเลยไหมเนี่ยฮะเอาอีกสักก้อนหนึ่งแล้วกันเนี่ยโผล่มาเนี่ยอ่ะ ยังไงก็บวชกตัญญูให้พ่อเขาด้วยนะ
ได้ทราบว่าท่านแม่ชีกิก็มีภาพประทับใจกับน้องธรรมมาตาด้วยใช่ไหมคะ
ประทับใจตอนปลงผม ให้ธรรมมาตา คือแม่เขาจะกอดลูกเอาไว้ แล้วก็ร้องเพลงกล่อมไปด้วย ในขณะที่แม่ชีสองท่านช่วยกัน ปลงผมให้น้องอย่างระมัดระวังที่สุด ค่ะ ประทับใจภาพที่แม่เขากอดแล้วก็กล่อมน้องไปด้วยในขณะปลงผม
I give my love so the earth, the sky, the stream and trees may live in peace and harmony.
และจากการที่เด็กๆได้แสดงละครธรรมะนะคะไม่ทราบว่าคณะแม่ชีพี่เลี้ยงได้เรียนรู้อะไรจากการที่เด็กๆได้แสดงละครบ้างไหมคะ
จริงๆ เด็กที่มา10วันเนี่ย แรกๆเนี่ย ก็จะเหมือนกับอะไรที่เขาต้องปรับตัวเอง ด้วยเข้ากับเพื่อนด้วยเข้ากับสภาพแวดล้อมด้วยแล้วคณะแม่ชีก็ใช้กำลังมากในช่วงเวลาแรกๆประมาณ 6-7 วันแรกเนี่ยค่ะค่อนข้างเหนื่อยแต่พอหลังจากนั้นแล้วเหมือน3วันสุดท้าย 2-3 วันสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรที่มัน ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็เข้ากับ เพื่อนๆ เข้ากันได้หมดเลยอะค่ะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันจะเป็นอะไรไม่รู้สึกว่าเขาเป็นน้องเป็นเด็กที่เราจะต้องดูแลอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เลย มันถ้าเป็นความงดงามก็คงแบบ รู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยแล้วอะ จริงๆคือด้วยความที่อยู่ที่นี่มาค่อนข้างระยะเวลาหนึ่งแล้วก็เห็นว่าการทำงานที่เสถียรธรรมสถานเป็นยังไงอะแล้วก็เชื่อมั่นในการทำงาน คือไม่เฉพาะคุณแม่หรือว่าคณะแม่ชีมันมีองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างในเสถียรธรรมสถานแล้วก็องค์ประกอบอีก2อย่าง ในการลงมือ ทำงานจริงๆก็คือคุณแม่กับคณะแม่ชีพี่เลี้ยงซึ่งคณะแม่ชีทุกคนที่มา ทำงานในครั้งนี้เนี่ยก็จะรู้ว่าหัวใจของงานครั้งนี้คืออะไร พุทธชยันตี 2,600 ปีการบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีคำนี้อยู่ในใจทุกคน มันก็เป็นความสุขเป็นความภาคภูมิใจของคนทำงาน
I give my love so the earth, the sky, the stream and trees may live in peace and harmony. Abide with me.
In grace and joy.
คุณผู้ชมคะในการทำงานพุทธสาวิกานะคะก็ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยได้เรียนรู้ความแตกต่างของเด็กแต่ละคนค่ะซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลเมล็ดพันธุ์ที่แตกต่างในเด็กแต่ละคนเนี่ยทำให้สามารถเติบโตได้อย่างงดงามค่ะอยู่บนพื้นฐานของความรักและก็ความเข้าใจของผู้ใหญ่นั่นเองค่ะและช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมพบกับช่วงอริยะสร้างได้ค่ะ
นางเล็ก แกดูผลงานของแกสิ นี่แกจะเก็บเองหรือแกจะให้หมาแกเก็บฮะ
อ๋ออยากมีเรื่องใช่ไหม
นี่แกต้องเจอนี่มา นี่ครบแฝกเว้ย
ใช้นี่แล้วเป็นไง
นี่เว้ยพวก
เฮ้ย อารมณ์มันพาไป ถ้าเริ่มใหม่อย่างนี้ล่ะ
จะมีเรื่องใช่ไหมอ่ะได้
อยู่แล้ว รออยู่เว้ยรออยู่
รู้ทันอารมณ์โกรธ แค่
จ๊ะเอ๋
แล้วรีบ
บ๊ายบาย
ความสุขน่ะทำได้ง่ายๆ
จิตมีหน้าที่รับรู้อารมณ์ ถ้ารู้ก็ไม่หลง อารมณ์มาอารมณ์ไป ในหัวใจไม่มีที่อาศัยของอารมณ์ รู้ทันไหวใจจึงตื่น น้ำดื่มธรรมสวัสดี
ช่วงอริยะสร้างได้
สวัสดีเจ้า ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุตท่านเคยไปสาวิกาสัญจรที่บนดอยค่ะท่านก็นำธรรมะไปสอนเด็กๆเรื่องของการแบ่งปันกันเช่นมีขนมอยู่ชิ้นหนึ่งทำยังไงที่เด็กๆจะกินกันได้ทุกคนก็คือการปลูกฝังให้เยาวชนเนี่ยมีธรรมะในใจแล้วก็มีความเมตตาเป็นพื้นฐานของจิตใจ มีน้องที่เคยมาโครงการ SOS เนี่ย Seed of Spiritual ที่เสถียรธรรมนะคะเป็นชาวลาหู ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็เป็นเยาวชนรุ่นโตแล้วคืออายุ 30 แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เคยมาบ่มเพาะทางด้านธรรมะจากเสถียรธรรมสถาน ก็คิดว่าถ้าคุณแม่ชีสันสนีท่านจะได้ทำงานคู่ขนานไปกับคนรุ่นใหม่นะคะก็จะทำให้เครือข่ายของภาคชาวบ้านเองปลูกฝังความ มีศรัทธาในการศึกษาและปฏิบัติธรรมแล้วก็การเข้าใจเคารพและปกป้องรักษาธรรมชาติ
ครับเราก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้เป็นกลุ่มของเยาวชนนะฮะที่ได้มีแรงผลักดันให้กับกลุ่มชาวบ้านหรือว่ากลุ่มเยาวชนรุ่นต่อไปนะครับที่พร้อมใจที่จะรักษาอนุรักษ์ในส่วนของวัฒนธรรมไทยลื้อไว้นะครับในส่วนวัฒนธรรมไทยลื้อที่พี่น้องได้อยู่ตั้งจังหวัดเชียงรายนะครับก็จะรักษาวัฒนธรรมในส่วนของการเป็นอยู่การกินรวมถึงวัฒนธรรมในเรื่องของชาติพันธุ์นะครับก็จะดำรงรักษาไว้ให้สืบต่อแล้วก็มีรุ่นน้องต่อๆไปแล้วก็จะให้ บำรุงรักษาในวัฒนธรรมนี้ต่อไปนะครับ
งาน มูลนิธิพัฒนาชุมชนและเขตภูเขาและเยาวชนที่อยู่ในเขตป่าต้นน้ำเนี่ยก็จะให้เขาทำกิจกรรมที่เป็นเรื่องของการเคารพธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติช่วยกันดูแลรักษาป่ารักษาธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่ทางมูลนิธิพัฒนาชุมชนและเขตภูเขาได้ทำอยู่เนี่ยก็จะได้เป็นรูปธรรมเหมือนอย่างที่เสถียรธรรมสถานก็เป็นป่าเป็น พื้นที่กลางกรุงเทพที่ใครเข้ามาก็จะรู้สึกถึงความร่มรื่นชุ่มชื่นคิดว่าสองสิ่งนี้จะได้ทำควบคู่กับเสถียรธรรมสถาน
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา